สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้มาดูเดือนสกาวขอ
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี
รอยพระพุทธบาทนะคะ
ไปแล้วมันเป็น 72เพราะมานั่งแล้วแดด
ไปกับเจ๊แดงนะคะขอให้โชคดีค่ะ
เอาธูปไว้นี่ดอก
อยากให้ได้บ่
เก็บธูปไว้นี่แหละมันจะหมดหรือว่าเอาไปน้ำเดือน เอาไปไหว้อีก
ค่ะก็ลองส่องกันดูนะคะท่านผู้ชมกับเจ๊เดือนนะคะ เจ๊เดือนเมื่อกี้เห็นเป็น
เห็นตัวใด
79
79บ่
56แล้วก็72ใช่ไหมคะ
หลายตัวแท้
บ่ดิเลขมันอยู่นำกันเนี่ย
หกตัวบ่
ดีบ่ดี
หกตัวบ่
ดีบ่ดีมัน ดีบ่ดีมันสิอาจสิเป็น เลขกันสามตัวตรงก็ได้เด้เจ
ตัวใดเนี่ย
ที่อยากเห็น79นี่เห็นสัตว์แห้งเห็นบ่ฟ้าเปิดเลยเห็นบ่เพิ่นอยากได้79บัดนี้ก็เจ้าอย่างนี้เป็น72เพราะเพิ่นอย่างนี้มันมี 2เป็น9อยู่ในนี่นี่7นี่9เห็นบ่
79 อืม
79 79 แต่ว่าฝั่งนี้มันจะเป็น 5เด้แม่
เอาท่านผู้ชม ส่องเอาค่ะท่านผู้ชม
ทางนี้เป็น5 6 7นั่นเห็นบ่เปิดแล้วเพิ่นเปิดให้เห็นแล้ว
มา โอ้แจ่มเลยบัดนี้
567 567
โอ้แดดเด้
นั่นเพิ่นเปิดให้
โอ้โห เปิด
บ่แม่นนี่เห็นบ่ปู่ศิลารามเพิ่นว่าคันฟ้ามันอยู่มันครึ้มคันเฮาไปนั่งปึ๊บคันเฮาเพิ่นสิเห็นมันป่าฟ้ามันเปิดให้เฮาเลยเด้
เอาให้ท่านผู้ชมส่องจะว่าเหมือนเดือนสกาวเห็นไหม
ตามพญานาคเนาะตามนั้นเพิ่น
เห็นตัวใดก็เดือน พูดใหม่
79 79ดีบ่ดีอาจจะเป็น 7 792 792ก็ได้
79 อ๋อแมนแมน 79 795นั่นไง
แต่ว่าทางนี้มันจะเป็น 567 567แต่ว่า
อืม แมน
จะเบิ่งนี่มันสิเป็น79อาจจะเป็น72แต่เมื่อหันไปเห็นอยู่ต้นโพธิ์เห็นบ่เห็น 509เห็นบ่มันก็ออก095เห็นบ่
อืม
มันถ้าในอันนี้มันเป็น3ด้วยไหม
สลับให้ดีๆ เอา ให้เจ๊แดงเบิ่งดูให้ส่องให้เพิ่นดู
แม่มองเป็น 79เป็น79ตัวนี้คือเลขห้าเนาะ
เฮ็ดจังนี้จังได๋ก็เห็นลีแล้วแต่ฝั่งนี้เป็น 56
79 ด้วยนี่เป็นห้า
นี่
มีเจ็ดมีเก้ามีห้าอยู่
ฝั่งนี้เป็น 56
โอ้ตัวสวยๆเนาะ79ตัวนี้เป็นเจ็ดตัวนี้เป็นคือเขียนไว้เนาะ
เอ้า งามบ่ซั่นเลขนั่นน่ะ คันตามตำราเบิ่งอัน
คล้ายเขียนไว้
คันตามตำราอันที่มองบ่เห็นเนาะ
เหมือนตัวเขียนเลยนี่
คันปู่ศรีดารามคันจะเป็นแม่ คันปู่ศรีดารามคันตามตำราที่เพิ่นว่าเนี่ย คันเฮาเว้าหยังคันเฮาเปิดนี่ฟ้ามันเปิดนี่เฮาเห็นแล้วเด้
ฝ้าเปิดเลยนี่ ฝ้าเปิดด้วยนี่แจ้งแจ้งค่ะท่านผู้ชม
ตามมัน
เป็นไหมถ้ามอ
ตามโบราณเขาเจ้าหั่น
งทางนั้นมันจะเป็นหกเนาะ
56
567
56 567แต่ว่ามาเห็นมานั่งปึ๊บนี่ฟ้าเปิดเพิ่นอยากให้เฮาเห็น
795 สามตัวชัดๆเนาะ จะเป็น597มองกลับ ให้ท่านผู้ชมส่องไปด้วยกันนะคะว่าจะเห็นตัวไหน
เห็นเลขบ่ล่ะที่ถูก เห็นแต่ขึ้นแต่ศูนย์บัดนี้09
090
เออ090
โอ้ยแดดเนาะ
79เนาะ
จ้า โอ้ยเนาะกระดา
79 หรือ70
ไม่รู้แหละแม่
แต่ก็เห็นเป็นห้า
อุ้ยส่องไอ้กลางคืนเท่านั้น
79ตัวเหลี่ยมงามๆ เจ๊แดงลองดูให้ท่านผู้ชมดูนี่ จะเห็นตัวไหนรอยพระพุทธบาทเนิน400นะคะเนิน400อยู่บ้านขยองตำบลตาตุม
เกียร์มันเป็น
มองไม่เห็นเลย
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ มองตาเปล่าถึงจะเห็นเนี่ยมองในกล้องไม่เห็นหรอกแดดจ้า
ทูบค่ะท่านผู้ชม
แดด
สะท้อ
90
นแสง
90ก็ ของเจ๊แดงจุดนะแต่ว่าของเดือนสกาวจุดไม่เห็นเห็นแต่ในความฝันแล้ว มาตามต่อที่จุดธูปของเจ๊แดงต่อเนาะ เมื่อกี้นี่ก็เดือนสกาวเราความฝันไปแล้ว เราความฝันไปแล้วแหละค่ะว่าเจ๊แดงเขาเลยมาจุดธูปไว้90แต่ว่า90นี่กลับหัวเป็น6น้ำเด้อ60 90ได้ เจ๊แดงได้มาจุดเนาะเอา
เป็น 60 น้ำใดบ่เดือน
แสดงว่างวดนี้ มันมาน้ำกันนะผู้ชม
เห็น90 ที่แน่ๆ 90 เนาะจุดธูป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เดือนสกาว Channel เนาะกดแชร์แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปที่เนิน400ค่ะท่านผู้ชม
จ้ะ เห็นไหมคะเจ๊
มองอยู่เนาะเมื่อกี้เห็นเป็น7เป็น9เหมือนเดือนสกาว
อ๋อมองเห็นเป็น 7กับ 9เนาะ
เรามารูปใหม่ เนี่ยที่เดือนสกาวบอกชัดเลย
จ้ะ
แต่ทีนี้เรามารูปเอง ก็ ยังไม่เห็นเลย ส่องให้ท่านผู้ชมดู ว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะเห็นตัวไหนนะคะ
แต่ที่ได้ต้องสองคลิปคุณ ต่อเราบอกให้โอ้เร็วเถอะวะเอา ไปห้อง ต่อไปเนาะ
เห็นเป็นตัวไหนคะ ยังมองไม่เห็นเลยเนาะ
คลิปความฝันนี่คันออกถึก
ขอให้เปิดตามีโชคมีลาภ
มันจะให้ไฟดังก็บ่รู้แต่ว่าคันคลิปความฝันออกถึกนี่ โอ้สีงานมันดังแต่นี่ก็พอแห้งแล้ว
ดังระเบิดเลยนะ
40นะ
<laughs> คนถูกเยอะนะ
แมนตก
40กับ 72เนาะ
ลูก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 
40กับ 72 หวยเจ๊แดง 090 690นะ
เมื่อกี้ก็ดังแล้วนะ มันอาจ ซื้อได้พี่นั่งนี่ความฝันเจ้ากับมันน้ำอยู่เด้
เป็นเลข8บ่เนี่ย
ซื้อไว้ได้ 40นะ 72
เห็นเลข8
เป็นเลข
72 79แต่ไปเห็นอยู่ไล่วัดพุทธบาทเนี่ย79เด้อกับ
แดดมองไม่เห็น
เลข5
72ต้องซื้อไร5 บาท10 บาท
เห็นเลข5
แต่ว่าห้องสีใดอยู่
เห็นเลข5ชัดมาก
ไป ไปพอแล้วไปพอดีได้ไปข้างหลัง
เห็นเลข 5เห็นเลข8คลิปต่อไปก็ไปผีเรือล่มนะคะท่านผู้ชม ไปดูหลวงพ่อกันที่ป่วย
คนในเที่ยว
เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลค่ะไปเยี่ยมท่านหน่อย แล้วก็ไปไหว้ผีเรือล่มทำบุญกับวัดผีเรือล่มนะคะท่านผู้ชม
มานี่แม่จะเป่าปากให้มันนี่
ให้กำลังใจติดตามเจ๊แดง
เป่าปากให้ไหม
กดไลค์กดแชร์ แอดมินหวานเราก็มาค่ะ ช่องพ่อเทืองช่องสตาร์ด้า ชมบรรยากาศข้างบน ชัดยังเห็นยังเดือน ที่แม่จุดธูปเห็นยัง เห็นเป็นตัวไหนครับ เดือน เห็นตัวใดที่จุดธูป
เจ๊แดงมันจุดเกิดเห็นเป็น090น่ะแต่ว่า90ล่ะ
90 เนาะ
แต่ว่า 0 60 90เพราะว่าคัน
งามคือกันเด้ 90เลขมีศูนย์แท้
มันเป็น 10บ่ได้ มันจะเป็น90ทันทีที่ข่อยบอกเห็นบ่เลข2 จุดหวยข่อย
อ๋อ เออแม่นอยู่
ข่อยบอกเลยว่า
ของเดือนสกาวมี90 แป้งนี่ชอบแย่งนอก
คำบอกแล้วในสูตรหวยคำนวณน่ะ บ่เคยผ่านด้วยกันสูตรนี้สูตรใดมาให้กันอาจารย์ให้มา
ก็ให้ไปแล้วเนาะ 09เนาะ
เอาไปได้ทั่วโลก บ่ได้10ก็ได้ถ้ามันบ่เป็น10มันสิเปลี่ยนไป90ทันทีเลยเลข
อืม
บ่สามารถที่จะกลับมาเป็น60ได้เพราะอย่างเลขเก่ามันเป็นเลขนำโชคอยู่แล้ว
อืม06มันก็ออกอยู่เด้ล่ะ
มันก็ออกอยู่ออกปีแล้วบางคันดีออกบางคันดีออก60
เออ 06มันก็ออกอยู่ไหม
แต่ว่าออกยากมาก
ออกยาก
แต่ว่ามีหยังบ่มีหยังที่สิยากดอกแต่ว่าออก
แต่01ก็ยังออกเนาะ
แต่ว่าซื้อติดศูนย์ไว้นี่รับรองมีเฮแต่ว่าใจนี่มัก10แต่ว่าเมื่อคืนไปเห็น 40ในความฝันแล้ว
เอา 10 อ่ะ แต่สรุปเดือนสกาวสิซื้อตัวใด
ห่วย
10 40
ตามอยู่นั่นก็สิซื้อนั่นซื้ออะไรนี่ล่ะคือสิบ่ซื้อตัวอื่นดอก
90 อืม
ก็สิซื้อนั่นซื้ออะไรเพราะยังมีโศกอยู่นี่ ก็สิซื้อเห็นแต่รอยพุทธบาทนี่
สิบ่ได้ขึ้นมาทุกงวดบ่ถือทุกงวด
เอาถือก็มันถือหน่อยๆเด้แต่ว่าคันออก40นี่ก็สิ
<laughs> ขึ้นมาทุกเดือน ถือหลาย
หลายอยู่เพราะว่าในความฝันเพิ่นให้คัก
บ่ต่ำกว่าแสนมันบ่
เพิ่นให้คักเด้
ซื้อบ่ต่ำกว่าแสน
เพิ่นให้เห็นผู้เดียวแต่ว่าจุดธูปก็บ่พอ ว่าสิซื้อตัวเดียวนี่
เอา ตามเพิ่นไว้จักพันเนาะ
40กับ 72ตามไว้ล่ะตามเงินตามนั่นล่ะจะเล่นหลาย
อืม
เป็นแนวทางเฮาบ่รู้มันอยู่แค่ความฝันมันอยู่ที่ความเชื่อถ้าเรามีถ้าเชื่อ
อืม อืม
ศรัทธาก็เกิดเนาะถ้าเราเชื่อศรัทธาก็เกิดเราคิดว่าเราทำดีสิ่งดีๆมันต้องบังเกิดเห็นไหมเจ๊บอกว่าวันนั้นเรานั่งรถมาถ้าเราทำจิตใจให้ว่างปล่อยให้ว่างเรานั่งสมาธิดู เราอาจจะเห็นตัวเลขก็เลยได้เห็นอีหลี
อืม
เนาะ
เพิ่นไปให้เห็นในความฝันเดือนสกาวแล้วเมื่อคืนเจ๊แดงก็บ่ว่าสิขึ้นมาเดือนสกาวก็บ่ว่าสิขึ้นมาเด้พอเจอพายุฝนเมื่อวานนี้เนาะ ก็ท้อแล้วแต่ว่านี่ฟ้าเปิดแจ่มเลย
เพิ่นเปิดให้เราอยู่พระพุทธบาทนะ
แจ่มให้เลยแล้วก็ไปเข้าฝันเพิ่นอยากให้มาหาอีกเนาะอยากให้ไหว้อีก
เพิ่นอยากให้มา
อืม
แต่ว่าคันถือ3ตัวตรงก็สิได้บ่ได้เฮ็ดทางให้อยู่บ่
อืม
เพราะว่างวดนี้ขอเงินล้านกระเป๋าเงินล้านไว้
ตามตัวห้วยสิเป็นล้านพุ่นติเดียว
เอา ถือ3ตัวตรง200คูณ200 500คูณ500แล้วก็ซื้อทุกเจ้าถือทุกเจ้านี่โอ้มันสิได้เป็นล้านพุ่นละติทั้งเว้าคือ
โอ้ย เฮ็ดทางแสนหนึ่งพอบ่
โอ้ย ถ้าถือเป็นล้านปานนั้นก็สิบ่แสนนึงก็สิเอามาให้เพิ่นลดล่ะเนาะให้เพิ่นเฮ็ดแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดเอา
เฮ็ดทางติ
เราต้องเฮ็ดทางขึ้นให้มันดีเพราะว่า
โอ้ยไม่ใช่ทางเราทางของกรมป่าไม้เพิ่นบ่อนุญาตคือเก่าเด้อเดือน
เอา ก็แล้วแต่เพิ่นอันนั้นแล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านคันเพิ่นนั้นมาเฮาก็สมทบเงินให้เพิ่นเลย
ถ้าบอกว่าจะทำก็ให้ถ้าไม่ทำก็ไม่ให้เด้
ถ้าทำก็เราจะเป็นส่วนใหญ่เลย ให้เลย100,000 บาท เนาะเพราะว่ามันถึงหลายเด้ถือเป็นล้านพอไปเป็นล้านนี่ก่อน
กระเป๋าเงินล้านบ่
กระเป๋าเงินล้านไหม
กระเป๋าเงินล้าน
เงินแสนใดแล้ว
บูชาจับเงินจับทองไป
ต้องบูชา
เนาะ กระเป๋าเงินล้านพุ่น แอดมินแต่ละแอดมินทำงานกันแข่งขันค่ะท่านผู้ชม
ก็
มาขอโชคขอลาภ
เฮาก็งวดก่อนเฮาก็ได้แสนเนาะงวดนี้เฮาก็ ขอเงินล้านไว้ถ้าได้เงินล้านเฮาก็สิได้เฮ็ดทางให้เพิ่น ในมาเฮ็ดทางให้เพิ่นเฮาก็ขอไว้ ส่วนแล้วก็กระจับเงินเฮาก็มีอยู่แล้ว แล้วก็กระเป๋าเงินล้านถ้าได้เงินล้านงวดนี้ก็จะมาทำทางให้ไปเลย100,000 บาทแล้วก็ แล้วแต่เพิ่นจะเฮ็ดบ่เฮ็ดขึ้นมาเนิน400เนาะให้มันเป็นทางที่ดีอาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวอาจจะเป็น
พอเฮาขึ้นมาลงไปก็หวาดเสียวเสียเหลือเกินเนาะ
สิ่งดีๆเกิดขึ้นมา แม่นค่ะแม่น
หน้าฝนยิ่งทางเป็นร่องนะหา
มันก็เป็นบุญวาสนาที่เฮาได้มาถึงจุดนี้
อืม
กับเฮาก็บ่รู้ว่า
ถ้าเพิ่นอยากให้
สิ่งที่ดี
ถ้าเพิ่นอยากให้สร้างเนาะ
ถ้า เพิ่นบ่ต้องการที่จะสร้างดอกเพิ่นก็อยากอยู่สิแต่ว่าให้ทางที่คนมา
ขอทางหม่องระยะเดียวจักเม็ดเนาะ
มัน
โอ้โอ้ ปอเปียะ
อาจจะเป็นอุปสรรค เพื่อให้เฮารู้ว่าทางข้างหน้าน่ะ มันบ่ได้อาจสิบ่สวยหรูมันสิงามแต่ผู้เจ้าสิมีปัญญาได้ขึ้นมาบ่มีโชคได้ขึ้นมา
มันยาก อืม
สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์บ่เชื่อว่าสิ่งตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์อีหลี มีเทวดามี
ศักดิ์สิทธิ์ยัง
เพิ่นรักษาในนี้แล้วว่า
มีแหล้วเนาะมีแล้วเนาะ
พระเจ้านี่สิย่อท้อบ่ต่ออุปสรรคข้างหน้าเหมือนที่เฮาเห็นขึ้นมาทางที่เฮาเห็นขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
ไม่ใช่ปกติก็จะเป็นทางดีขึ้นมามันก็อาจจะเป็นเนิน
อืม
หรือจะแบบว่า ทางไม่ดีแหละเหมือนชีวิตคนเนาะเหมือนชีวิตคน ไม่มีอะไรสวยหรูดอก
เพิ่นเพิ่นเท่ากับเปิดทางให้เดือนสกาวมาครั้งแรกก็ถูกหวยสองสามงวดปีนั้นเจ๊แดงยังอยู่ไอ้
งวด งวดน่ะมาอยู่บุรีรัมย์เด้
ภูเก็ตอยู่เนาะ
มาอยู่บุรีรัมย์บ่คิดว่าสิ
อืม
ก็บ่ซื้อเลขซื้อก็บ่ซื้อหลายคือทั้งทุกมื้อนี้เพราะว่า
อืมโอ้แม่ยังอยู่กรุงเทพอยู่เนาะ
เงินมันน้อยเนาะ
ตอนเพิ่นมาครั้งแรกเนาะ
แม่นค่ะ นั่นล่ะเพิ่นอาจสิบ่เห็นแต่ว่า
หลังจากนั้นเดือนสกาวมาก็มีโชคมีลาภก็ถูกหวยประจำเนาะ
มีมาตลอดมีมาตลอด
แต่ก่อนบ่เคยซื้อหวย
เชื่อ บ่เคยก็ซื้ออยู่แต่ว่าบ่ซื้อหลายขนาดนี้บ่คิดว่ามันโชคเฮาสินำพาในสิ่งที่เฮา
อืม
บ่เคยคิดบ่เคยพ้อเคยเปิด
มาได้แต่อยู่เนิน 400เนาะ
ก็เปิด บ่เพิ่นอยากให้เฮาเปิดให้เฮาเห็น
อืม
คันเพิ่นอยากให้เฮาเปิดหรือเปล่าก็บ่รู้แต่ว่าคันถือศีลได้นี่ก็สิเปิดหลายกว่านี้แต่ว่าเดือนสกาวก็มีครอบครัวมีลูกมีนั่นก็เลยบ่อย่างนี้แต่ว่าทำดีคิดดีทำดีก็ว่ามันก็เกิดเห็นเองเป็นนิมิตที่เห็นเองมันก็เว้าเรื่องเว้านี่เรื่องมันเว้ายากเนาะมันเป็นนิมิตที่แบบว่า
อืม อืม เอาค่ะท่านผู้ชม
คนมองบ่เห็นเฮาเห็นน่ะ
โชคดีไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อ
เอ้า แซ่แซ่แซ่ไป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 เนิน400 แซ่ไป
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม แชร์ไปให้โลกรู้หน่อย
ให้คนรู้ว่ามันมีที่นี่ที่ดีที่ บรรยากาศดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ เนาะ เย็นว่าง่ายซะเย็นเย็นมาอยู่นี่เย็น
ร่มเย็นขนาดอยู่กลางป่าร่มเย็นเพราะว่าตรงนี้เป็นเนินที่สูงเนาะ
เนาะเย็นถือว่าเย็น
ถ้าไปอยู่ต่ำๆสิบ่เย็นปานใดนี่เป็นเนินที่สูง
เนาะโชคดีโชคดี
ค่ะป่าไม้ล้อมรอบเลยค่ะนี่
แชร์ไปแชร์ไป มองไม่ค่อยชัดนะคะ <laughs> เอาแป้งมา เล่นเกมบ่
เจ๊แดงมาขอกราบไหว้เหมือนกันบ่ทันย่างลงมาจึงมาครั้งนี้3-4ครั้งแล้วค่ะแต่ก็บ่เคยมา ไหว้องค์นี้จักเที่ยขอพาท่านผู้ชมมาไหว้เนาะค่ะ ข้างล่างนะคะก็เป็น โขดหินลึกลงไป เสียวๆเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม เสียวๆ โขดหิน ขาอ่อนค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงไม่กลัวหรอกแต่ขามันอ่อนๆ โขดหินขึ้นสูง นะคะเตรียมตัวลงกันแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีด้วยค่ะเด้อในคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงปอเปียะ
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
ผันดุงดิ
บ่ไปเนิ่นนั่งค่อยกันบ่
แม่มดะ